สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC หลาน้อยมีครับเกิดหยังขึ้นครับ ท่านกำนันมาฮอดแล้วน่าจะสั่งย้ายครับตอนนี้ ท่านกำนันเพิ่นมาดูพื้นที่แล้ว
มั่งข่อยก็สิมั่งให้ละคนจ้างบอกข่อยเฮ็ดจังซี่ คนนั้นก็บอกหนูเฮ็ดจังซี่
ก็บอกคุยกับพระครูว่าให้มาที่
บอกหนูเฮ็ดจังซี่แล้วแล้วเจ้าค่อยมาบอกง่ายต้องง่ายหลายรอบ
เบิ่งนั่นแรกเต็มเลยแล้ว เออ ก็บอกว่าให้เพิ่นออกมาพีก็บอกไว้แล้วบอก
อ่า
บอกกันไว้แต่โดน
เมื่อกี้เห็นกรรมการเพิ่นว่าเริ่มจากต้นไผ่หลังรถแดงน่ะตีล้อมมานี้ว่าซั่น
ปีหอปีจังสิกวง
โอ้มันได้ย้ายแท้ล่ะถ้าสาวน้อยเอาแคบซ้ำนี่มันจังได๋ก็ได้ย้าย
ง่ายบ่
ย้าย
ได้ง่ายบ่หนูไปน้ำหมอเจ้าหนูคือบ่ได้ง่าย
บ่นั่นล่ะเมื่อคืนนี่ก็ยังได้ขยาย
โอ้อันนั้นมันแคบ
เออ
ไปโคราช
อันนี้เจ้าว่ามันสิบ่ได้ขยายบ่
บ่
เออเอาเจ้าก็ต้องฟังกรรมการเพิ่นตัวนี้นี่เอา
กรรมการบอกหนูสามคนแล้วเด้
เอานี่กำนันมาฮอดแล้วเอา
การคำไหน
นะ
นี่ก็บอก
นั่นแล้ว
แล้วคนจ้างงานก็บอกแล้วเจ้าจะให้ข่อยเสีย
นี่พี่หอดพี่
เอา
จังสิบ่ได้ย้ายดู
สามรอบแล้วเนี่ยแล้วคนจ้างก็บอกข่อยอีกแล้วข่อยสิเชื่อไผ
มันจะได้กว้าง
ถ้าครูเพิ่นไปบุรีรัมย์เพิ่นก็บอกว่าอ้อมตามเก่าแล้วหนูสิเชื่อไผ
พระครูเราสร้างไฟบ้านนี้
เอาตอนนี้ท่านกำนันเคลียร์ครับ
เชื่อไผบอก
เสื้อกำนันล่ะ
เอาไว้เชื่อพระครูบอก
พระครูเราสร้างไฟ
สั่งล่าสุดสั่งล่าสุด
บอกเพิ่นสั่งหนูก่อนเพิ่นสิไปบุรีรัมย์แหม
มันสิบ่แล้วเจ้าเสีย
อืม
โอ้ยพี่บ่าอย่าไปนี่
อันนี้คือว่า
เดี๋ยวเพิ่นอ้ายไปโทรหาเพิ่นก่อน
เจ้าพี่ว่าเจ้าพี่ว่า
นะอำเภอ
ท่านกำนันบัตรแข็งเฮาขายแล้วเท่าไหร่
ที่นี่ได้30ว่าเล่มนะ
โอ้เล่มละเท่าไหร่เล่มละ
เล่มละร้อย
เล่มละหมื่น
เล่มละหมื่นเอ้ยเล่มละร้อย
130กว่า3,000ล่ะ ใช่ไหม
ไม่
ไม่จำนวนคนจำนวนใบ
เล่มละ100ใบนะครับ
อ๋อ100ใบ เล่มละ100 10ใบก็พัน30ใบก็3,000
ครับนี่ใบละร้อยเล่มละ
เอาแสดงไป30เล่ม มันก็3,000นั่นบัตรแข็งก็ไป3,000น่ะมันแคบเด้นี่แม่นว่า
กระสร้างเขาบ่เสื้อกระสร้างเขา
เอ้าเขาต้องฟังเราตัวเนาะ
ครับบอกเขาฟังพระครูพระครูก็สร้างข่อยไว้ว่าเยี่ยมนี้
No speak.
ตาแดงนะ
Sorry.
เขาเว้นเดี๋ยวไปตรวจเวรอยู่ตรงสามแยกเข้า
No speak up.
ไปรวมกับคนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
ท่านกำนันมื้อนี้ของเฮาเล่นฮอด
ที่สามครับ
อ๋อ เพราะว่าตอนแรกเห็นข่าวปล่อยใน ในช่องในสื่อต่างๆเขาว่าฮอดตี 2แต่ที่จริงตี 3แม่นบ่ครับพี่น้อง
แม่นครับ เล่นเฮาเล่นแต่2 ทุ่มไง
อ๋อเริ่มเล่นเร็วครับเล่น 2 ทุ่ม
ครับเปิดนายอำเภอสิมาเปิด2 ทุ่ม
อ๋อท่านวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเนาะ
ครับนายอำเภอพร้อมผู้ใหญ่ทุกหมู่
นี่ครับพี่น้อง FC อยู่ไกลๆมากกันเด้อครับเด้อนะครับมาที่
แล้วก็นะ พอนายอำเภอมาเปิดงาน
ขับมาซ
2 ทุ่มตรง
อยกันจังใดก็ ผู้ว่ารับจ้างคุณก็ต้องเอาตามเฮาแหละมันไม่ใช่เนี่ย ว่าหน่อยห่างจากเว
มันน้อยอยู่
ท่านกำนันว่าจากเวทีมหาสังกะสี
มัน
ไม่ถึง 20 เมตรนั่นน่ะ
น้อย มันต้องเอาบัตรพี่หอบพี่
เนี่ย
ตอนเขาปฐมมันอยู่พูดมัน
ของเพิ่นถอยเวทีไปใช่ไหม
ติดพุ่น แม่ผมที่ไปพูด
แต่ในเวทีมันล้ำมากเนาะ
แม่ที่ลำมะนา
เขาต้องมองว่าเวทีมันล้ำมาคุณก็ต้องถอยบ่แม่นว่าอยู่จุดนี้เนาะ
นี่ผมบอกคุยกับพระผู้ว่าหอบพี่เวที
นี่ไปตามป่านี่แล้วก็ไปเอาห้องน้ำนั่นก็ได้ตัดไปเลี่ยมนั่น
แม่นี่ พี่
บอกเขาบ่ได้
บอกเขาว่าเขาคู่สั่งเขาว่าสั่งเนี่ยแล้วแต่เรา เดี๋ยวผมก็จะได้ไปเตรียมตัวอาบน้ำเตรียมตัวไปออกไปตรวจงานดูสามแยกเริ่มเช็คแล้ว
มัน นี่ไหมดึงมามุมนี้มันสวยนะนี่
ใช่นั้นเพราะว่าเนี่ยมันสวยเลย ไม่ใส่ชลบเลย
เพราะว่าถนนเขาก็จะปิดแม่นบ่ล่ะปิดอยู่แล้ว
แมนปิด ถนนนี่ปิดนะครับไฮแลนด์ แต่มาสิมัน อันตรายแลนไปแลนมา
แม่นแม่น
เอารถมันนี่ขวางไว้เลยปิดตั้งคุณน่ะคือเอารถ
แม่นั่นแหละนี่เอาประตูมาประตูนี่
นี่ละก็เพิ่นจะปิดซื้อห้องน้ำให้ได้เข้าห้องน้ำเห็นเพิ่นว่าซั่นกรรมการน่ะ เอา
นั่นมันจะเข้าทางฝุ่นแม่น
นี่ครับ เอาเสียงจากท่านกำนันนะครับ
นี่มาปี
ขึ้นอยู่กับทีมกรรมการท่านกำนันนะครับ
นี่มาปีมันคนมันได้อีก100 คนอยู่แถวนี้100 200 คนแน่
แม่นครับ
เบิ่งพอดีมันสิพอดีเนี่ยมันงาม
จ่ายบัตรบ่แม่นน้อยๆได้คนแน่นเลย
แม่นอันนี้มันอมจอมไปนี่
ขายบัตรไปแล้ว30เล่มเนาะ
ครับ
3,000แล้ว
ขายบัตรไปแล้ว 3,000 ครับพี่น้องบัตรแข็ง นี่ครับ ถ้าบ่ขยายพี่น้อง เบิ่งจากเวที นับ 1 2 3เวทีมาหา เวทีนะครับนี่ เวที แล้วก็ปิดข้างหลังข้างน้ำ เวทีมหาสังกะสีนี่ครับ แม่มเดียว ประมาณ25 เมตรครับพื้นที่เหลือข้างหลังนะ สังกะสีสิบ่ยอมย้ายกรรมการท่านกำนันเลยสิให้ย้ายไปครับ นี่มัน ครับ เอาบรรยากาศเอาภาพบรรยากาศนะครับในการเตรียม พื้นที่ให้พี่น้องเราเบิ่งกันครับ เหมือนกับ เวทีนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนั้นสิกว้างนะครับ กว้าง แต่มาลีบตรงนี้ครับ มาลีบมันบ่สวยท่านกำนันว่าให้ขยายออกให้มันเต็มๆด้านหลังครับ นะเอาภาพบรรยากาศนะครับไปเตรียมสถานที่มาให้ พี่น้องเอาเบิ่ง เบียร์บ้านเบียร์อยู่ไสแถวนี้บ่ พี่น้อง FC ของน้องเบียร์เพิ่นมาหา โอ้วันนี้มาเยือนถิ่นน้องเบียร์ครับ แกงกะปู
หน่อไม้
บ้านน้องเบียร์ห้างนี่จักโล 10 กว่าโล
ได้หอดแกงกะปูบ่ที่นี่
เป็นตาแสบแกงกะปู อะไรครับ2 ทุ่มเมื่อกี้ท่านกำนันเพิ่นว่าเริ่มตั้งแต่2 ทุ่มแต่เลิกเร็วเลิกตี 3แกงหยังแม่
แกงกะปู กับอัน หน่อไม้ หน่อไม้ตำกะปิ
ตำกะปิ หน่อไม้ต้ม
แกงกะปู กะปูยายไปหาเอง บักฮุ่ง
นี่ตาแสบแต่แม่ยายไปหาเอง
ตัวนี้บัก
ยายเป็นยายน้องเบียร์บ่นี่
อู้กะลูกข่อยเนาะ
มาทินเพิ่นเด้อนี่
มาเมิดบ้านเมิดเมืองเนาะ แกงกะปูแม่ไปหาขุด แต่ขุดมาแม่บ่ได้เอาเขามาเขาไม่กะสี ไปกินในเด้อลูกเอ้ย นะเฮ็ดแต่มื้อเช้าพุ่น โอ้ก็เฮ็ดว่างหันน่ะ
โอ้เตรียมเฮ็ดไว้ทานลูกสาว เอาพี่น้องเบิ่งภาพเบิ่งคลิปนี่ เมื่อกี้พระอาจารย์เพิ่นก็มาทักอยู่ เพิ่นทักโอ้สอนหนุ่มทะเบียนตอนนี้ว่าซั่นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งอยู่พระอาจารย์ อ้าวพี่น้องครับในคลิปนี้นะครับฝากพี่น้อง เบิ่งนะครับเก็บบรรยากาศนะครับการเตรียม สังกะสีแน่เบิ่งบรรยากาศไอ้ FC นะครับ แม่ฮักของน้องเบียร์นะครับเพิ่นมาหาน้องเบียร์ นะครับเอาคลิปนี้นำบรรยากาศมาฝากพี่น้อง FC ครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ